สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับทอมแคะเช่นเคยนะครับกับ channel เล็กๆของทอมแคระตกปลาทำกินนะครับ วันนี้มีพัสดุมาจากทางไกลนะครับจากกาฬสินธุ์เนาะ อันนี้เป็นหมู่ตั้งแต่สมัยเรียนเนาะเพิ่นส่งเพิ่นส่งกิ่งหม่อนมาให้นะครับหม่อนเบอรี่นะครับมาให้ทอมปลูกเนาะ ครับเดี๋ยวมาเปิดกันครับ เพื่อนรักสมัยเรียนเพื่อนเห็นว่าทอมมักปลูกเพิ่นก็เลย ส่งมาให้นะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะครับว่า ไหนมีอย่างแน่เนาะ เปิดก่อนด้วยครับแป๊บหนึ่งครับ ขออนุญาตเปิดก่อนครับพอดีขากล้องบ่ทันได้มีนะครับแป๊บหนึ่งครับพี่น้อง นี่นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกัน ลอกอันนี้ออกแล้วนะครับที่อยู่นี่นะครับ ต้องทำลายเด้อพี่น้องต้องทำลายต้องฉีกทิ้งครับพี่น้องบ่แม่นว่าเราสิทิ้งสเปะสปะนะเพราะว่ามันเป็นอันตรายกับมิจฉาชีพนะครับ
ให้ยัง ให้ยังค่ะ
ไปไปร้านค้ามานะ
ให้ยังอ่ะประตู ให้ยังประตู
เปิดนะครับ ทุลักทุเลเนี่ยนะกล้องเขาเริ่มบ่ค่อยดีแล้วครับเริ่มเริ่มบ่ค่อยชัดแล้วนะ อ่า
ไพ่อันเต แล้วที่ชักไพ่อันเต
นะครับ ลักษณะการเท่าแก่แล้วนะครับเดี๋ยวมาเปิดเบิ่งเลยครับมีอะไรบ้างนะครับนี่ครับ นี่เลย กิ่งหม่อนเบอรี่โอ้โหเยอะเลยครับพี่น้องนี่ครับถุงเบลอเลยครับ นี่เลย มันบอกว่าถ้ามันเหี่ยวให้เอาใส่น้ำให้มันซึนซะก่อนเนาะแล้วค่อยเอาไปปักนะครับเพิ่นว่ามันปลูกง่ายครับนี่ครับ นี่นะพี่น้องเดี๋ยวท้อมาออกจากกล้องให้เบิ่งนะครับ นี่เลยครับ กิ่งมันตัดส่งมาให้เนาะส่งมาจากกาฬสินธุ์นี่ครับพี่น้อง มันบอกว่าถ้ามันเหี่ยว ให้เอาน้ำไอ้แช่น้ำไว้จักหน่อยก่อนว่าซั่นเอาน้ำพรมฉีดฉีดเพราะมันซึนพอมันซึนแล้วก็เอาไปปักได้เลยว่าซั่นเพิ่นว่า ถ้าอยากให้มันเป็นพุ่มเพิ่นบอกว่าเอาใส่จักสามสี่กิ่งมันสิขึ้นมาเป็นพุ่มครับ ให้มาหลายเลยครับ นี่ครับ มีหมากมันพร้อมนะพี่น้อง หมากติดมานำ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ ดูมันจะแซ่บได้แล้วเนาะ ชิมมันก่อนนะแซ่บบ่ อืม เปรี้ยวนิดๆ มันบ่ทันได้อันนั่นเป็น มันเป็นหมากหน่อยมัน ครับเดี๋ยวทอมจะเอาไปพรมน้ำไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวทอมจังสิไปปักกัน มื้อเช้าจังสิปักนะครับ ให้หลายเลย ตัดมาให้อย่างหลายเลยครับ กิ่งสมบูรณ์งามดีนะครับนี่กิ่งมันสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ทอมน้ำเนเด้อครับเด้อ พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องบ๊ายบายครับผม